จังหวัดระยองค่ะ มีการจัดการแข่งขันมวยตับจากกีฬาพื้นบ้านเพื่อสร้างสีสันและความสนุกสนานในงานมหกรรมเล่าขานตำนานเมืองระยอง ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระยองได้จัดกิจกรรมแข่งขันชกมวยตับจากเพื่อเป็นการสร้างสีสันภายในงาน มหกรรมเล่าขานตำนานเมืองระยอง เพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับผู้เข้าร่วมงานได้รับชม โดยมวยตับจากค่ะก็เป็นกีฬาพื้นบ้านที่ได้รับความนิยมทางภาคตะวันออก เนื่องจากในสมัยก่อนในพื้นที่นะคะมีการปลูกต้นจากจำนวนมาก จึงนิยมนำมาประยุกต์เข้ากับมวยไทย โดยกติกาค่ะก็คือนักมวยทั้งคู่นะคะก่อนที่จะขึ้นชกก็ต้องสวมใส่นวม ใช้ผ้าปิดตาให้สนิท ใครต่อยเข้าเป้ามากที่สุดก็จะได้คะแนน และถ้าฝ่ายไหนได้คะแนนมากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะค่ะสำหรับงานมหกรรมเล่าขานตำนานเมืองระยองค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในงานวันอนุรักษ์มรดกไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟู และเผยแพร่มรดกทางวัฒนธรรม ภาษาภูมิปัญญาท้องถิ่น และความหลากหลายทางวัฒนธรรมของจังหวัดระยอง รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดระยองอีกด้วยค่ะ แล้วก็ที่หน้าบริเวณส-สถานีรายงานอากาศบ้านเพ ตำบลเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง นายอนุสรณ์แสงกล้านายอำเภอเมืองระยองค่ะ ก็เป็นประธานเปิดงาน ถนนท่องเที่ยววิถีชาวเล ต่อยหอยแอดบ้านเพ กิจกรรมในงานค่ะ ก็ประกอบไปด้วยบูธจำหน่ายอาหารทะเลสดๆ อาหารพื้นถิ่นจากชุมชนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้านค้า การแข่งขันขุดหาหอยเสียบ หอยกระปุก แข่งแกะปูม้าค่ะ แข่งขันต่อยหอย ชกมวยทะเล การแข่งขันกินหอยทอด เพื่อร่วมกันส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชีวิตพื้นถิ่น วิถีชาวประมงระยองให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายอีกด้วยค่ะ